ก่อนเลย ต้องเล่นเป็นผู้หญิงขายตัว
ใช่ค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้างพอได้เห็นบทนี้แล้ว
ก็จริงๆนะอ่านแล้วมันเป็นอะไรที่บัวคือน่ารักมากค่ะ เพราะว่าเจนนี่เนี่ยเหมือนแบบ puppy love กับพี่เคนมาตั้งแต่เด็กคือเราแอบหลงรักพี่เคนมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนกับแบบวันหนึ่งความฝันเป็นจริง <laughs> ก็ยิ่งรู้สึกว่าปลื้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือแบบว่าเราเราอยากจะไปแบบเป็นแฟนเขาเราเลยต้องปลอมตัวไปอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เออแล้วเป็นไงเราต้องมาสวม character แบบเป็นผู้หญิงขายตัวเรา
ก็อ่านไปก็รู้สึกน่ารักขำๆดีเพราะว่าเขาแบบเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็อีกอย่างคือมันมีเหตุบังเอิญหลายอย่างที่แบบมันทำให้ต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในเรื่องบัวก็พยายามเต็มที่ค่ะ <laughs> ให้ดูเนียน
อืม อืม แล้วตัว แล้วตัวเราอะต้องแบบเล่นบทอย่างนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อืมก็ยังไม่ได้ถ่ายในในส่วนตรงนั้นก็
อ่า
ก็คิดว่าน่าจะได้นะคะ <laughs> จะพยายามเต็มที่ค่ะ
เออ ทำการบ้านยังไงบ้างคะสำหรับบทนี้
ก็ก็คือจริงๆบัวเขาก็เหมือนกับแบบคือเขาก็เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบมาเจออะไรอย่างงั้นคือเขาก็คงเขาก็คงแบบทำตามที่แบบเพื่อนบอกก็คือแบบต้องยั่วพยายามยั่วพี่เคนแล้วก็ทำเป็นแบบชำนาญช่ำชองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแบบว่าไปมีการศึกษาแบบดูภาพดูอะไรอย่างงี้ก่อนไหมเจนนี่ทำไงบ้าง
ใช่ค่ะ เอ่อก็คือในนั้นคือเหมือนกับแบบเขาต้องค่อนข้างที่จะแบบไม่รู้เรื่องอะไรมากภาษาอังกฤษก็ต้องไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่บัวตัวจริงคือเหมือนกับเขารู้
เออ เออ อืม
เขาก็ต้องทำเป็นไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อาอ๋อทำเป็นไม่รู้ไม่อะไรอะไรเลยอาแล้วสวมบทอย่างเงี้ยเราจะต้องเซกซีต้องวาบหวิวอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ ก็ก็ไม่ว่าหวิวมากนะก็เป็นแบบใส่ชุดเสือทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อ๋อแต่ว่าไม่ได้แบบว่าต้องลีลาต้องเซกซีอะไรอย่างงี้ไหม
เออไม่ไม่
ไม่หรอกคือจริงๆมันจะเหมือนกับว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายาม
อา อา
อืม
จะ
อา
พยายาม
แต่คือคือจริงๆเหมือนไม่มันไม่ต้องศึกษามากเพราะว่าเขาไม่ได้เป็น
อา อา ไม่ได้เป็นแบบว่า
ใช่เขาไม่ใช่คือเขาคือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ปลอมตัวไปเป็นผู้หญิงขายตัวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเหมือนว่าพยายามจะเซ็กซี่แต่คือไม่เซ็กซี่นะ
แลอืม ไม่เลยออกมาไม่เลย
ใช่คือมันจะดูว่าเขาน่ารักมากกว่ามันไม่ได้มันใช่มันไม่ได้จะเป็นแบบนั้นมันจะ
ชุดก็ไม่ได้แบบเซ็กซี่
อ๋อคือจะดูแบบว่าไปดูอารมณ์เหมือนขำๆ
เป็นอีกอารมณ์หนึ่งใช่ ใช่ คือมันมันจะไม่ได้ดูว่าโอ้โฮเห็นแล้วเราเชื่อว่าเขาเป็น
ค่ะ
เป็นเลย
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือพระเอกเองก็จะรู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้ทำไมดูไม่เหมือนผู้หญิงขายบริการแต่ในความรู้สึกคือนึกว่าเขาเป็นแต่ว่าก็ดูเหมือนว่า